สวัสดีครับผมช่องลูกอีสานโคราชกินเที่ยวครับ วันนี้มากินตำหอยแครง เผ็ดเผ็ดนะครับ ห่างหายไปนาน เนื่องจากไม่มีเวลาทำนะครับ
เนื่องจากโควิด
โควิด
เอาย่อลงอีก
นี่นะครับ อันนี้เป็นร้านปลาหมึกฟางปลากระพงร้อยเอ็ดนะครับ ฟางจริง ใครก็รู้จักนะครับฉายาฟางปลากระพง search เน็ตดูได้ใส่หอยลงไปนะครับนี่นะครับ ร้านหน้าค่ายนะครับ
อันดำกับติดทั้งนี้หรอก
คนหล่อมาซื้อครึ่งราคานะครับหุ่นดี ลดให้อีกยี่สิบบาทนะครับ
คันอยากได้หลายอย่าเอาเมียมานำ
ถ้าอยากได้เยอะไม่ต้องเอาเมียมาด้วยนะครับเดี๋ยวคนขายไปด้วยนะครับ เห็นว่าอย่างนั้น นี่นะครับคนคนคน คนไปคน นี่นะครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย
เอาข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น
นี่ครับ นี่นะครับ สวดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
หน้าค่ายนะครับร้านหน้าค่าย
สามร้อยนะคะ
อยากแซ่บอยากนัวมาเลยนะครับฟางปลากระพงร้อยเอ็ดนะครับ ฉายานะครับ
ไม่คุณแบบ
นี่ครับใส่เข้า ใส่กระปุ้นลงไปนะครับ
อุ๊ยหอยอันนี้ก็จะกินเนาะสู
อืม สู้หอยเมียไม่ได้ดอก
สู่หอยแม่ค้าบ่ได้ดอกค่าแดงกว่านี้อีก
อืม อืม
อุ้ยคือแจ้งตำรวจที่ผักที่นี่สิบหัวเพิ่ง
นี่ นี่นะครับ
ได้อีกบ่ข้าวปุ้น
สุดยอดนะครับนี่ครับ นัวนัวปลาร้านัวนัว หอยแครงตัวใหญ่ๆเอ่อปลาร้าเดี๋ยว
โฆษณาปลาร้าด้วย
ทางฟางปลากระพงจะแจ้งนะครับ
มีขายอยู่หน้าร้านแล้วขวดละยี่สิบบาทนะ
อืม เดี๋ยวติดตามเพจร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวฟางปลากระพงจะแจ้งนะครับ
ขายปักหน้าวะหน่อยนึง
นี่นะครับ แซ่บๆนัวๆยั่วๆนะครับ
โอ้ยฟังโอ้ยตายตายตายสู
โอ้ย น้ำลายแตก
ขานเสเลยเนี่ยแล้วก็ค้นๆเลยไหม
อืมนี่นะครับ
โอเคแล้วบ่
นี่นะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากร้านเอ่ออาหารทะเลฟางปลากระพงด้วยนะครับ
สี่แยกไฟแดงบขส
สี่แยกกรมพลสิทธิ์ สี่แยกบกสนะครับนี่นะครับ
เส้นกองพลสีเยื้องลีลาบดี
อ่าแม่แม่ค้าปากดีๆเสียงดังๆครับใช่เลย
มาจัดเลยจ้าจวดเลยจ้า
ขอบคุณครับ